เจอแว่นแล้วแว่นอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์ ฮะ
Okay, okay, okay. So, are
วินก็
ใครต้องการเยอะสุดอ่ะ
มันกดเลยพี่กดเลย
ไม่ไม่มันเศษนั่นน่ะ
เศษห้าพี่ให้พี่ไปเลยสิบพี่สิบไป อ่ะ
สามแสน
เอาวะ แอล ดี แน่นอน อันนี้คือเก็บขยะ เก็บขยะใช่ป่ะ
ทำไงอะภารกิจเนี้ย
น่าจะเก็บขยะ
ใช่อะถ้าเก็บขยะ
ไม่ไม่ได้เก็บขยะอย่าลืมยิงคนข้างๆด้วยนะยิงไอ้พวกที่ตัวประกันอ่ะอย่าลืมยิงล่อด้วย แป๊บ
เก็บขยะแล้วไอ้ป้ายสัตว์
ว่ามันไม่มีเก็บขยะ
แต่รถไม่ออก ป้ายรถกูไม่มาว่ะ
แล้วมึงระเบิดเปล่า
All right, here we go. The one we've all been waiting for.
เนี่ยคันนี้พี่กอบได้ฟรีไอวินดูดิ
The bank, then crowd control. You're on, well, crowd control. You get in their faces, shout at them, shoot near them if you have to. Just try not to kill them, mind you. That wouldn't be cool. Uh, demolitions,
ไม่คุยกับกูยาวเลย
your first job's to subdue the guards. Again, try and do it without killing them. And when that's done, go downstairs and hit the vault. I've given you special carbines with suppressors.
โอ้โหไอ้สัตว์
Use them wisely. Like I said, this is a big deal, people. Don't fuck it up.
ดูตูด ดูตูด
เฮ้ย แล้ว เฮ้ย
เฮียเบรก <laughs> เบรกแม่งสองหมื่นหกอ่ะกูไม่ได้ทำมากันแล้ว
เก้าแสนเลยนะป้ายอัพคันเนี้ย
เก้าแสนเลยเหรอ
โอ้ เออ
อัพอัพเกรด อาร์ เอ็กซ์ แปด เก้าแสน
ได้ กูจะเก็บ กูจะทำให้คันนี้แม่งเป็น
ได้
อาร์ สามห้า
แล้วก็ไปไหนสัตว์ แล้วก็แต่งอีก
กูยอม กูทำให้แม่งเป็น อาร์ สามห้า ให้ได้ ใครพังรถกู กูยิง
ให้ถือกระเป๋าออกมาเนี่ย
ถือกระเป๋า
ใครถือกระเป๋า
กูถือ
ไปพี่
ก็กับพี่เล็กแปลว่าคนถือเงิน
ไป คนถือเงิน กูใช้ทายเอง เฮ้ย ทีสามหกตลอด หรือซิปล็อกรูดด้วย วีด ซิปล็อก
แจกเบอร์เกอร์ไงก่อนปล้นก็กินก่อน
เบอร์เกอร์เออ กินหน่อย เอาหมวกหายเลย กูไม่ใช้หรอกคันนี้ ใช้ใช้ทา
กูทำไงอ่ะกูต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
นี่แหละตบ ตบหัวยาม ไปตามจุดมันนะพี่
Charges are on a timer. Keep that in mind. Remember, the gates you're going through are a special alloy. Only the thermal charges you got from the convoy will work on them. Stay in control. If they think you're weak, they might try something.
อ่า เก็บตังค์ให้ผมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมออกไปเอารถคุรุมะที่บ้านใกล้ๆเนี่ย
โอเค
ครับผม
ไปคุยกันได้พี่
Through the first gate.
<laughs>
Crowd control, get behind there and get your guns on the tellers. Now, there's a second gate that'll get you access to the lower level. Blow it.
ยามก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ ไอวินเอาปืนที่มันเสียงดังๆดิ
คืออะไรวะเสียงดัง
ปืนกูอย่างดังอ่ะ อืม
This ain't the movies. Hacker, you're up. We've repackaged that other crew's hardware.
คิดคุยเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันจะกด ไอ้วินตอนสุดท้าย ไอ้เนี่ยมันจะกด ยิงมันก่อนเลยเปล่า
แค่ยิงก็แพ้สิ
เฮ้ย ไอ้วินมีทางไปด้วย
เราต้องหา ต้องหาปุ่มมันก่อนเราต้องยิงคอมทิ้งก่อน
อ๋อ ยามนี่หว่า กูว่าใครยืนยิงกู ไอ้วินยามยิงกู กูลงจะไป อ่ะ ยามตาย
บ้านมึงมาช่วยพี่ก่อนเถอะ
เอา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 ทะลึ่ง ทะลึ่ง ทะลึ่งโอ้โหหัวแดนหัวแดน ยิงอะหัวแดนยิงหัวแดนเลยเอ้ย เอ้ยไอสัตว์มีคนมีคนชักปืนสู้ ไอวินข้างนอกมีคนชักปืนสู้
ใช่ครับ
อืมไอสัตว์กระบาล มึงอย่าขัดขืน ชิบหายแล้ว มึงเหรอไอ้โลนมึงเหรอ มึงใช่ไหมไอ้โลน เอาไงดีพี่ กูไม่เห็นมีเสียงกิ่งเลยวะ มึงกดทำไมมึงกดทำไม
แล้วพี่ก๊อฟก็อยู่ต้องอยู่ในเนี้ย
มึงกดทำไม อยู่ในนี้ก่อนนะพี่
เฮ้ยแล้วคลิกขวามันคืออะไรอ่ะ
ข้างนอกอันตราย
คือกูต้องเก็บตังค์ทั้งสองก้อนสองกองให้หมดเลย
เก็บให้หมดเลยพี่เก็บเก็บเก็บ
คลิกขวาคืออะไรอะอ๋อหยุดเก็บ
เล็กยิง ยิงจนแหลกอะไอ้บ้า
โอ้ยที่เงินอย่างเยอะเลยว่ะ ไอ้เชี่ยมันหยิบทีละก้อนเหี้ยแทนที่จะหอบ
ห้องนี้จะลุกเป็นไฟ ออกมาพี่
แป๊บนึงจะหมดละ หมดละ
เผา พี่อย่ายืนใกล้เงินรถอย่าเงินอย่ายืนใกล้ไฟ พี่ต้องแบบไม่ทำอะไรเลยอะ ให้พี่แบบ มา
ไม่แล้วไม่แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
นี่อย่าตบกระบาลไอ้สัตว์
มันยิงเงินรถ
พี่อย่าให้ใครยิงนะ รักษาแบบอย่างดีเลย
อยู่ในเนี้ยพี่อยู่ตรงเนี้ย
เอ้ย
เนี่ยเนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ยเลยไอ้ป้ายมึงกับกูอะหน้าประตูเลยเอ้ยไปไปตรงไปรวมหน้าประตูก่อนพี่
เออ รวมเลย
กูจะตายนะ
เอา พี่ยืนในในเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอวินแปะแปะ ซี โฟ ด้วย อืม นกฮูก <laughs> นกฮูก เฮ้ยเอาเว้ย เอาเกือบหน้าแหก หน้าเกือบแหก
เจ๊กวิ่งผ่าไปเลยเหรอ
The cops have cleared all vehicles near the bank. You're making a run for those bikes. I'll take you on the best route, trying to keep you away from as many cops as I can.
วินไป
I need you to stay together. Come out of the bank, take a left down Vinewood Boulevard, and duck down the alley to the right. Go, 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 go! If you let the cops hit you, you're gonna lose cash. That's coming out of your cut, not mine.
ต้องออกธนาคารมาหมดเลยไหมเนี่ย
พี่ก็พี่ก็ออกมาหน่อยหน่อยนึงไงออกมาข้างนอกก่อน
อ๋อ เอาเรื่องนั้นนึงกำลังวิ่งไป
เออ
Keep going down the alley.
ไหนตำรวจวะ
Now, further down the hill, take a right.
กลัว M เอ็ม
จะตำรวจบานเลย
สี่ ตำรวจ
All right, now you're going across the road to the next alley. Now, make a play for the bikes, so they're up ahead where you stashed them behind that apartment building. We've left some body armor by the bikes if you need it. Grab and go, people, grab and go!
มันตามตายเลย
ป้าไม่ต้องฟิตขนาดนั้นก็ได้
วินกูเล่น เอ เค เด็กแก๊งด้วย โอ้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 
อาร์ พีจี
เด็ก
ใช้ได้ปะวะ
ได้พี่
ไม่ได้พี่
Remember, the bikes have K E R S.
ระเบิดไป กิน
They store up energy to accelerate when you brake. Should help put some road between you and those red and blues.
เหลือล้านล้านหนึ่งแสนเลยเนี่ย
Don't look back, just go! There's nothing good behind you. You get away from the city, you get away from the cops.
ยัง ไม่ทันถึงไหนเลย ไป <laughs> ชีวิตโคตรต่ำต้อยเลยเดิน ขับรถไหม
จริงๆมันมีร้านเท่าไหร่อ่ะ
ล้านสองล้านสี่อะ
ล้านสี่
Right about now, the C E O of Pac Standard is calling the mayor.
โน่นพี่ เล็กอยู่บ้านนน
He's probably patched in the chair of the Union Depository, and they're all about to tear the ass out of the chief of police.
วินนี้เราเคลียร์ตำรวจกันหมดเลย
Cops on the street will be highly motivated to bring you down,
กูต้อง ขึ้นรถไปกับเขาป่ะ
but you don't need to worry about that. Just get to Raton Canyon.
ไป
พี่เล็กข้างหลัง พี่พี่
I've got a plan.
เรียกไปไหนไม่
ไอ้เหี้ย
ไปเอารถกันระเบิดแน่เลย
เดี๋ยวจะเลิกละเดี๋ยวจะเลิกละ
โอ้ยยำตอกไอสัตว์ อ๋อ ไป
อ๋อแล้วผ่านจุด
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟขึ้นมา
ผ่านจุดเหลืองกันหมดหรือ ยัง
So, uh, have any dye packs gone off in the
ผ่านมาแล้ว พี่
ผ่านจุด
bags?
พี่ก๊อฟกด
เหลืองกัน
You'd know because you'd
ฮะ
ผ่านหมดแล้วพี่ผ่านหมดแล้วผ่านหมดแล้ว
be covered in paint. No? Ah, that means the transponders worked. Thank you, Avi Schwartzman.
อันนี้ไปไหนไปเรือเหรอ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟกด X ไว้นะกด X ค้างไว้มันจะหมอบ ตังได้ไม่ลด
กด X เหรอ
X X X ค้าง Z อะ
ด่าน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเหี้ยเกาะรถมาล่วงเลย
โอ้โหนมาเลย
Have lots of time when you're put in jail for robbing a bank and putting down a load of cops.
เฮ้ยนึกว่ารถเมล์
You don't have time right now. Get out of there as quick as you can.
เอาคนขับตายมันจะขับยังไงเล่า โอ้ข้างบน
ทางตรงว่ะเออสายตรง
ไม่ต้องอ้อม
เฮ้ยทางนี้เจ๋ง
ไปละเด้อ
Keep going, keep going. Don't worry about the cops. Worry about getting to the canyon.
เอาอุโมงค์
จัดไป เหลียวซ้ายเหลียวซ้าย ตัดฮอดิ
โอ้
ขอแบบเพลงชิลๆ
กูยิงฮอไม่โดนเลยเนี่ย ตาย อ๋อเค้งฮอล่วงแล้ว
เล่นแบบนี้อื่นไม่ไหวเลย
เฮ้ยหอด้านข้าง
ใช่มึงนั่งดูดีรถเลย
อะไรนะ
ดูดีรถอ่ะ
ไม่ยิงใครเลย
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา
เฮ้ย
แบบก็
ต้องซัดแล้ว
Okay, you're coming into Chiliad State Park. We're almost out of this. Almost. Keep following your G P S. It'll take you through the forest, round the hills, toward the canyon.
ไปเพ่ จะไปหนึ่งเหิน อ้าว
Okay, now this next bit's gonna sound, uh, <laughs> crazy, but
ขับ อย่างไกล
ตอนนี้กูว่า กูจะนอนแล้วเนี่ยไป
crazy's often what gets you out of trouble. You're coming up to a rickety old bridge.
เออก็จบไฮห้าไง
Cross it, aim for the cliff, and drive right off.
นี่เรียน
Then pull your parachute and get in the boat
นี่ป่ะหมู่บ้านชี เปลือยเนี่ยหมู่บ้านชีเปลือย
หมู่บ้านควยหมู่บ้านควย
they'll for you in the river. That's your way out. Uh, come to think of it, uh,
ผมว่า
<laughs>
K E R S boost just before you jump might be the best way to get away from the cliff.
หมู่บ้านควย
ไอ้บ้านมึงเคยเข้ามาเห็นปะ
Soon as you're airborne, ditch your bikes and start gliding.
เคยเคย ดูคนอื่นเล่น
That's easy, right?
ควยฮะ
Coming from a guy who uh, <laughs> walks with a cane. <laughs>
เอาทางนี้ก็มีเหรอ
ได้หรือไม่
มันไม่มีนะ อ้าวลงล็อก
เงินรถ
ลงล็อกต้นไม้ไปดี
เงินรถด้วยบาย
เงินลดปะ
รถรถ
ลดไปหมื่นหนึ่งอ่ะ
แต่ชอบ
แต่พี่ก๊อฟกด X ไว้อยู่ เอาจับไปอีกสักหมื่นหนึ่ง
We've got an advantage on the cops right now, but it won't last for long.
ถ้าลงน้ำนะเฟี้ยวเลย
เอ้ย
เฮ้ยไม่เสีย
Let's make it count, people.
แต่แต่รอบเมื่อ กี้
Move before they figure out what happened.
แดกต้นไม้ไปทีนึงอะเสียเลย
ต้นไม้เกี่ยว
เงินก็เฉาะเลยเหรอ เงินก็อยู่ในรถ มันจะกระเด็นออกไปไหนวะ
เออนะไม่ไม่เหมือนจริงเลยว่ะเลิกเล่นเนี่ยขายทิ้ง
<laughs>
เออว่าจะซื้อวอลด็อกมาเล่นนั่นน่ะ
ลงลงไปว่ายน้ำกันเลยปะ
รถน่าจะรถแหละ
เนี่ยแล้วเรือไปอยู่ตรงกลางอะนะ โอ้โอ้โอ้
เอา <laughs>
โอ้
รถปะวะ ไอ้เหี้ยเงินเปียก เรือเขาไปยืน
พี่พิม ไปกัปตันเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็น เอ็ม วี สกิลเลตอ่ะ
อ้าว ออฟแอเรีย
ถอยถอยถอย
นั่งสินั่งนั่ง
โอ้ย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 
เอา
เก้า แปด เจ็ด หก ห้าสี่
ทันทัน
สาม
มันไม่ยอมขึ้น
อ้า
สอง หนึ่ง ศูนย์
นั่งพอดี
ได้ไงครับ Why? Why would you do that? That's not funny at all!